ทุกคนคิดว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ มาทายกัน เพราะเราทายผิดมาแล้ว แอบไปว่าราคาสบายกระเป๋ามาก และมีที่จอดรถถึง สี่ คันเลยนะคะคฤหาสน์สไตล์กรีกแบบนี้ที่มีถึง สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำบนทำเลศักยภาพ ราชพฤกษ์พระราม ห้า อยากให้ใครนอนห้องไหนเลือกกันมาได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้ยังใช้ระบบ Home Automation เปิดปิดผ้าม่าน หรือไฟแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ โซนกลางบ้านจัดเป็นมุมครอบครัว วางโต๊ะทานอาหารสวยๆ พร้อมกับมีเคาน์เตอร์ครัว พร้อม island หรูๆได้เลย และกระจกที่นี่เป็นอลูมิเนียม powder coating ด้วยนะคะ หรือครอบครัวไหนที่ชอบทำครัวก็ต่อเติมครัวด้านหลังได้อีกนะ ชั้นหนึ่งจะมีห้องนอนตรงนี้ เหมาะมากที่จะทำเป็นห้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะกว้างขวางอยู่สบายและเชื่อมต่อกับห้องน้ำตรงนี้ สุขภัณฑ์ของที่นี่เป็น Kohler ด้วยนะคะ พร้อมแยกโซนเปียกโซนแห้ง